รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร้านอาหาร Why Here Major Cineplex รัชโยธิน สตูดิโอรามินทรา
Japan Japan
King Kong, King Kong.
อะไรล่ะกีฬาค่ะสปอร์ต
No, Godzilla, Godzilla.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และนี่คือรายการสายฝอออนทัวร์วันนี้เรายังอยู่กับชิมมี
โจ
ทีมเหมือนเดิ่ ม
โอ้ย
ทีม today อ่ะมี
Mm.
Wedding
wedding ceremony.
Okay,
It is for yeah.
it's good. First time for me. I think it's
It's a culture in Thailand.
okay. I think it's very nice.
You can eat, you can dance, you can everything in this festival.
ใช่หลังจากที่
I can drink.
EP ที่แล้วเนี่ยเราพาทีมเนี่ยไปเที่ยวธรรมชาติไปน้ำตกแล้วก็ EP เนี้ยมีทีมงานของเราแต่งงาน
ก็คือหมุดหมายที่เราเดินทางมาที่หนองคายนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปม่วนงานแต่งกันจ้า เจ้าสาวพร้อมไหม
ย้ายเจ้าสาวอยู่นู้น
อ้าวเหรอ
สายฝอออนทัวร์สัปดาห์นี้ ปิงปองและนินิว พาทีมมาร่วมงานแต่งของทีมงานกันถึงที่จังหวัดหนองคาย บรรยากาศจะม่วนซื่นขนาดไหน อ้าว ไปชมกันเลยจ้า
นี้เจ้าบ่าวเต้นน้อยมาก เต้นแค่10%เต้นแค่นี้เข้าห้องหอไม่ได้แน่นอนเต้นแค่นี้
แล้วเป็นคนเขินๆ
พี่หน่อยขอเต้นแบบเต้น100%นะคะ
ไม่กล้าเต้นเท่าไหร่หรอกค่ะ
หนึ่งสองสามไปบ้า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 
ม่วนซื่นสุดๆ สนุกสนานกันพอหอมปากหอมคอ ก็ปล่อยให้คู่บ่าวสาว เขาเข้าพิธีมงคลสมรส ตามประเพณีพื้นบ้านไทยอีสานกันต่อ ส่วนปิงปอง นินิว และทีมก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆ รออยู่อีกเพียบจ้า ว่าแล้วก็ตามไปเลยดีกว่า
นี่เลยค่ะ
แล้วตอนนี้นะเราก็พาทีมมาอยู่ที่ตลาดท่าเสด็จจังหวัดหนองคาย
ก็เพราะว่าถ้าใครมาหนองคายเนี่ยก็ต้องมาเดินเลาะแม่น้ำโขงมันจะมีร้านคาเฟ่ตลาดอะไรอยู่เลาะแม่น้ำโขงตรงเนี้ยยาวไปตลอดทางเลย
เป็นย่านช้อปปิ้งย่านช้อปปิ้ง
ใช่ แต่ที่เราจะไปมีอยู่ร้านหนึ่งเนื่องจากตรงนี้เป็นสัญชาติที่รวมกันหลายหลากก็คือทั้งไทยฝั่งตรงข้ามเป็นลาวเลยไปอีก1,000 กิโลเป็นเวียดนาม
เวียดนาม
ก็เลยจะมีร้านที่เราจะพาทีมไปวันนี้
ใช่
กาเฟเวียด กินกาแฟแล้วก็กินอาหารเวียดนามไปด้วย
ใช่
ไปเลยไหม
ไป
อร่อยไป
ไปโอเค
ไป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 ด้วย
ไป ไปไป
ไปส่งหน่อยจ้า
ผู้บ่าว
เออ
ไปจ้า ไปเลย
แล้วส่งรถคือเป็นอย่างนี้แล้วนะ
ร้านกาแฟเวียด นับเป็นร้านอาหารชื่อดังร้านหนึ่งในตลาดท่าเสด็จ ที่นักท่องเที่ยวมาจังหวัดหนองคาย เป็นต้องมาลิ้มลองความอร่อย เพราะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่กาแฟเหมือนชื่อร้านเท่านั้น บรรยากาศโดยรอบร้านยังตกแต่งเป็นสไตล์เวียดนามนั่งเล่นได้ชิลๆมองเห็นวิวแม่น้ำโขงจากในร้าน แถมอาหารก็มีให้เลือกหลากหลายเมนู และที่สำคัญเป็นอาหารเวียดนามแบบต้นตำรับจ้า รับรองได้ว่าอร่อยไม่ซ้ำใครอย่างแน่นอน
แล้วอาหารตอนนี้ก็มาแล้วแล้วก็มาพร้อมกับพี่หนึ่งนะคะสวัสดีค่ะ
ผู้จัดการร้านสวัสดีค่
สวัสดีครับ
พี่หนึ่งเป็นเจ้าของร้านนี้
ะ
ใช่ครับ
อาหารที่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยมันคืออะไรยังไงกันบ้างคะพี่หนึ่งค่ะ
ต้องบอกว่ามาถึงร้านเราครับร้านกาแฟเวียดก็ต้องมี story ความเป็นเวียดนามครับ
ยังไงบ้าง
เริ่มจากจานนี้ครับจะเป็นเมี่ยงหมูกรอบครับเป็น signature ของชาวเวียดนามครับ
เหรอ
แล้วก็ไข่เจียวไซง่อนครับอันนี้แกงมะเขือเทศครับ
อันนี้เลยอย่างงู้น
ส้มตำราชวงศ์เหงียนครับ
ส้มตำราชวงศ์อะไร
เหงียน
เหียนและอันตรงหน้าหนูนี่น่ากินมากเลย
อันนี้ข้าวจี่ยวนครับ
ฮะ
หรือขนมปังหน้าหมูครับ
อ๋อ
อ๋อแต่คือเหมือนเป็นข้าวจี่ยวนแต่ว่า
ใช่ ใช่
แล้วขนมปังบาเก็ตใช่ไหมคะ
เขาใช้ขนม ปลาแก๊ส
ใช่ใช่บาแกส
อ๋อ
อันนี้จะน่าจะเป็นหัวปลีป่ะคะ
ใช่หัวปีครับ
แล้วเอามาทำอะไรคะนี่
ยำครับเป็นอาหารของชาวเวียดนามครับ
อ่ะตรงหน้านี้เลยอันนี้
อันนี้ลาบปลาน้ำโขงครับก็คือปลาคังฮะ
แล้วอันนี้
และนี่
อ่ะอันนั้นอะไร
และนี่ครับ
อ๋อ
อันนี้คือขนมปังปาเต้ครับ
อ่ะอันนี้เป็นยังไงคะ
อันนี้จะเป็นตับบดครับตามมา
อ๋อ แล้วอันนี้อะไรอะคะพี่อันนี้เป็นเหมือนหูหมูเลยใช่ไหมอะ
อันนี้ ตัวนี้จะเป็นหมูหิมะครับหรือของชาวเวียดนามก็คือจะเป็นหมูหนาวอะครับใช้ตัวหนังหมูมานึ่งกับเนื้อหมูครับแล้วก็มีส่วนของหูหมูกระดูกอ่อนบางๆครับ
ชอบเป็นคนชอบกิน
ใช่แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดตัวนี้อร่อย
ได้เวลาแล้วนะคะ
เวลาที่พวกเรารอคอย
น่ากินเลยค่ะพี่หนึ่ง
เราจะลุยเลยครับ
แต่กินไม่เป็นค่ะวิธีกินมันต้องยังไงอะคะอย่างเช่นนั้นเลยมันต้องทำยังไง
นะ อันนี้เนาะ
มันคือซอสอะไรคะเหมือนซอสหมูแดงเลยอ่ะ
อันนี้จะเป็นซอสตัวมะเขือเทศกับซอสพริกผสมกันครับแล้วก็มีเครื่องเทศอยู่ด้วยครับ
อ๋อ
ทีม for you
โอ้โห
For you first. You You
ผัก
50-50 with me. Yes. Are you one time? Yes. งวบเป็นตาแสบบอแสบบอแสบแสบทีมว่าแสบ
เออ เออ ส่วนอันนี้อะคะอันนี้
อันนี้จะเป็นเมี่ยงหมูกรอบครับ
อ๋อ
ก็จะ
วิธีการทานยังไงคะ
ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวใช้มือนะครับ
ได้เลยค่ะ
อาหารเวียดนามนี่เขาจะเน้นใส่ผักนะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่
คนเวียดนามเขาก็เลยแบบผิวพรรณเอยอะไรเอย
ผิวพรรณดีแล้วก็สุขภาพดีด้วยครับ
พอพี่หนึ่งมานั่งปุ๊บผิวพรรณของพวกเราก็คือหยาบกร้านไปเลย
เศร้าเลยอ่ะแต่กินแล้วก็กลายผิวพรรณดีอันต่อไปเลยดีกว่
พอไม่กินผักเลย
อันต่อไปครับตรงนี้ครับ
า ซุปมะเขือเทศ
ใช่
Tomato and pork
เมนูนี้นี่ผิวพรรณจะดีนะ
มะเขือเทศอร่อย
มันก็คล้ายๆแกงอ่อม แต่มีความเปรี้ยวๆแบบนัวๆ อร่อยอร่อย
พิมพ์ this is a very good นะ spicy little bit
ครับ
ปลาครั้งนี้เขาจะมีข้อดีตรงไหนอะครับพี่หนึ่ง
จริงๆเป็นปลาที่ไม่มีเกล็ดครับแล้วก็เนื้อเขาจะแน่นแล้วตัวเขาจะใหญ่จะได้เนื้อปริมาณมากหน่อยแล้วก็จะไม่ค่อยมีก้างชิ้นเล็กๆชอบเมนูนี้ต้องลองนี้
อันนี้ มา
อันนี้ดูแบบเป็นกรรมวิธีที่เยอะมากเลยอ่ะ
ใช้เนื้อหมูเลยครับกับหนังหมูแล้วก็หูหมูครับคลุกเคล้าเข้ากันแล้วก็ห่อด้วยใบตองครับแล้วก็ไปนึ่ง
ใสๆนี่มันคืออะไรอะคะ
คือตัวหนังที่มันละลายแล้ว
อ๋อ มัน
อ่า
เป็นคล้ายๆกับเจลาตินแต่เป็นของมันเลย
ใช่ใช่
จิ้มจิ้ม
ไม่ ได้ใส่วุ้น
ค่ะ
ไม่ได้ใส่ผงวุ้นหรืออะไรเนี่ยหึ
ใช่
อ่ะในนี้ก็มีใช่
texture แบบเด้งสู้ฟันแล้วก็มีหลายอย่างอยู่เนี้ยเหมือนจะหอมรมควันแบบเบคอนด้วยนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่มันจะคล้ายๆเนื้อแฮม
เนาะ
ต่อไปก็จะเป็นร้านของเมนูไข่เจียวไส้งอนใช่ไหมคะ
ใช่ครับมันจะเหมือนไข่เจียวตึกอ่ะ
อะไร feel นั้น
อ่าไข่เจียวตึก
แต่ มีวุ้นเส้นแล้วก็มีหมูมันก็จะทำให้แบบแน่นอะเนื้อมันแน่นอะอร่อย
สำหรับมะละกอครับเราใช้มะละกอฝานเป็นเส้นใหญ่ๆครับตำคู่กับตัวแคบหมูแล้วก็ตัวถั่วลิสงครับตัวนี้จะให้กลิ่นแล้วก็รสชาติที่เป็นเอกลักษณ์กว่าครับ
ทุกท่าน This is a dessert
โอ้
ดูความตกแต่งข้าวเหนียวมะม่วงจ้าแต่ตกแต่งแบบไม่กล้ากินน่ะตอนนี้
วิธีการกินข้าวเหนียวมะม่วงที่ถูกต้องอ่ะราดกะทิบนข้าวหรือราดกะทิที่มะม่วง
ถ้าสำหรับผมนะผมชอบราดบนมะม่วง ผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมทั้งคำดีครับแต่ถ้าราดบนข้าวผมรู้สึกว่าข้าวมันจะเละไปหน่อย
อ่า ปิงปองอ่ะ
กูทำอย่างนี้นะ ข้าวมะม่วงกะทิแล้วคลุก
ราด
ทิมเคยกินไหมข้าวเหนียวมะม่วงอันเนี้ย
โจ๊กอ่ะ
ชอบ
ชอบเหรออ่ะถ้าชอบก็
ครับ
กินจ้า
ชิมเลยมาโอ้ยทีมบริการน่ารักมากเลยอ่ะ thank you
เราพยายามใช้ข้าวเหนียวใหม่อะครับมันจะมีความหอมและความ
ดอกไม้สีทองค่ะ
อร่อย
นุ่ม
ใช่
ใช่มันจะมีความหอมและความนุ่มมากกว่าข้าวเหนียวแบบที่แบบนานแล้วอย่างเงี้ยที่นี่เป็นร้านกาแฟเวียดครับถ้าจะ
แล้วแบบ
ค่ะ
ขาดกาแฟเวียดนามก็เป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นตัวกาแฟครับของเวียดนามเองมันมีความเป็นเอกลักษณ์เพราะฉะนั้นตัวกาแฟเขาครับก็จะเป็นคั่วพร้อมข้าวแล้วก็ถั่วและมีน้ำมันหลังจากนั้นนะครับเขาก็จะใส่ที่กรองกาแฟของเขาเองแบบนี้ครับ แล้วก็จะใช้น้ำร้อนไหลผ่านตัวกาแฟแล้วก็สกัดออกมาเป็นกาแฟครับ
อืม
ไหนลองสิ
ก็จะรอประมาณ 1-2 นาทีรอให้น้ำเขาไหลลงมา
นางก็จะ drop ลงมาใช่ไหม
ใช่ กาแฟได้ที่แล้วครับเดี๋ยวเราลองชิมดูครับผมแนะนำว่าลองชิมเป็นกาแฟดำดูก่อนให้ชิมลองดู
อ่ะให้ทีมเลย
Original taste
Very strong.
หอม ไหม
Bitter, bitter. It smells very strong, very good. Latte.
เย้
เพิ่มนมข้นหวานเข้าไปอีกนิดนึงครับ จริงๆแล้วแต่ความชอบความหวานนะครับเพิ่มเข้าไปแล้วเขาจะได้กลิ่นที่แบบหอมมากยิ่งขึ้นครับ
Lighter, lighter.
เออ
Easier to drink like this.
นะ
กินง่าย
You want to drink also?
กลิ่น มันหอมมาก
But it's very strong. It's strong.
มันจะหอมมากมันจะเหมือนคาราเมล same ไรคาราเมล
Yeah, same as caramel.
วันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่หนึ่งมากนะคะที่พามากินกาแฟแล้วก็อาหารเวียดนามแบบสุดปังแล้วก็อยากจะบอกทุกคนนะคะว่า อาหารที่นี่อร่อยแต่ราคาไม่ได้แพงนะคะ
ใช่
มากินกันได้อ่ะพี่หนึ่งฝากร้านเลยค่ะ
ครับสำหรับร้านกาแฟเวียดครับอยู่ในตลาดท่าเสด็จครับเทศบาลเมืองหนองคายครับก็ตรงมาที่ตลาดเลยเราอยู่ใจกลางตลาดเลยครับหรือว่าจะโทรศัพท์มาจองก่อนก็ได้นะครับ 0858242356 ครับ
เราอิ่มแล้วเราก็ต้องไปเดินตลาดกันต่อไหมเพราะอากาศมันดีมาก
Shopping time.
ไปกันจ้ะ
เรียกได้ว่าข้าวหวานครบจบในที่เดียว แถมกาแฟเวียดนามก็กลิ่นหอมหอม รสชาติเข้มข้นโดนใจทิมเป็นที่สุด ใครที่ชื่นชอบกาแฟ recommend กันตรงนี้เลย ว่าเป็นอีกหนึ่งร้านที่ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวง ส่วนอาหารเวียดนามก็อร่อยไม่เป็นสองรองใครเพราะเป็นต้นฉบับต้นตำรับจากเวียดนามมาเอง อร่อยสุดๆจ้า ส่วนช่วงหน้าเรายังอยู่กันที่ตลาดท่าเสด็จนะ แต่ไม่ได้มาช็อป ชิลสวยๆแน่นอนเพราะมีเกมสนุกๆ รอปิงปอง นินิว และทีมอยู่ห้ามพลาดจ้า